ปกติเวลาที่เราจะถ่ายคลิปวิดีโอนะครับสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ภาพของเราชัดยิ่งขึ้น มันก็คือไฟครับหลายคนรู้สึกว่าคลิปของตัวเองไม่ชัดนะครับผมอยากให้ลองไปซื้อไฟเพิ่มมาก่อนนะครับแค่เรามีไฟดวงเดียวนะครับมันก็สามารถทำให้คลิปของเราสวยขึ้นแบบทันตาเลย อย่างไฟดวงนี้นะครับเป็นของ PHOTOOLEX รุ่น Q100C นะครับเป็นไฟสตูดิโอแบบพกพานะครับที่สามารถพกพาไปด้านนอกได้ มีแบตเตอรี่ในตัว และยังสามารถเปลี่ยนเป็นไฟ RGB ได้หลากหลายแบบเลยครับนอกจากนี้นะครับไฟของ PHOTOOLEX รุ่นนี้ยังสามารถเลือกเอฟเฟกต์ได้ถึง 21 แบบ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับเขาให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์ซึ่งมันสะดวกสำหรับการไปถ่ายงานนอกบ้านมากๆนะครับเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปหาปลั๊กให้มันยุ่งยาก ส่วนใครนะครับที่เอาไว้ถ่ายภาพในสตูดิโอมันก็สะดวกเหมือนกันครับเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องเสียบปลั๊กนะครับเราสามารถยกไปวางไว้ตรงไหนก็ได้ตามที่เราต้องการเลยครับวิธีการใช้งานก็ไม่ยุ่งยากนะครับตัวเครื่องเขาจะมีปุ่มมาให้ เราสามารถปรับความสว่างได้ ปรับอุณหภูมิ ปรับโทนสีได้ และเปลี่ยนโหมดเอฟเฟกต์ได้ตามที่เราต้องการเลยครับและภายในกล่องนะครับก็ยังมี softbox มาให้นะครับตัว softbox จะทำให้แสงมันนุ่มขึ้นนะครับเวลาที่เราเอามาถ่ายตัวเราหรือว่าถ่ายคนเนี่ยภาพมันก็จะชัดเจนและก็ดูนุ่มนวลมากกว่าเดิมครับสำหรับใครที่กำลังหาไฟสตูดิโอที่มีกำลังไฟสูงๆและสามารถเปลี่ยนเป็นไฟ RGB ย้อมสีฉากหลังได้นะครับไฟของ PHOTOOLEX รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีและผมชอบมากๆเลย ใครสนใจนะครับพิกัดสินค้าอยู่ที่ตะกร้ามุมซ้ายล่างลองกดเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าก่อนได้เลยนะครับ